สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องรายงานปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่สองนะครับเรื่องวงจรไฟฟ้า อ่า เหมือนเดิมนะครับนักเรียนที่ทำใส่ตัว report หรือว่าตัว paper ก็ ส่งเป็นตัวกระดาษเป็นตัว paper ได้นะครับสำหรับนักเรียนที่ส่งเป็นไฟล์ใน EduLearn นะครับก็ดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ นะฮะแล้วก็เอามาเขียน ใส่แท็บเล็ตนะครับแล้วก็ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ การส่งไฟล์ พี ดี เอฟ ถ้าเกิดเพิ่มไฟล์ใน EduLearn ไม่ได้ก็ให้นักเรียนอัพไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ทำเสร็จนะครับขึ้น Google Drive นะครับแล้วก็เปิดแชร์ลิงก์ Copy Link มาวางในภารกิจที่เกี่ยวข้องก็คือ lab ที่สองนี้นะครับแล้วก็ส่งเป็นลิงก์อย่าลืมเปิดแชร์ลิงก์ด้วยนะครับนะอาจารย์จะได้เข้าไปอ่านได้ได้สะดวกนะครับ สำหรับใน lab ที่สองในเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับอุปกรณ์ที่นักเรียนจะได้ทำนะครับก็คือเป็น เป็นแผงไม้ตัวนี้เป็นชุดนะครับต่อถ่านนะฮะซึ่ง ชุดต่อถ่านตัวนี้ก็จะมี วิธีการต่ออยู่สามรูปแบบนะครับก็คือเป็นการต่อถ่านไฟฉายหรือว่าเซลล์ไฟฟ้านะครับต่อแบบอนุกรมนะครับอันนี้คือต่อแบบขนานและก็สุดท้ายเป็นต่อแบบผสมนะครับในคลิปนี้จะสอนวิธีการต่อแบบอนุกรมนะฮะก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนเองนะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับมีชุดนะฮะการต่อเซลล์ไฟฟ้านี้หนึ่งชุดต่อกลุ่มนะครับมีตัวสวิตช์อ่าสวิตช์ไฟฟ้าหนึ่งอัน มีถ่านนะครับ ถ่านไฟฉายสามก้อนนะครับหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์นั่นเอง เส้นไฟนะครับหรือว่าสายไฟนะฮะสายไฟ ที่มีปากหนีบนะครับอ่า สาม สามเส้นนะครับต่อกลุ่ม สุดท้ายจะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟตัวนี้ให้แทนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอ่าก็จะเป็นตัวหลอดและก็ตัวฐานนะฮะซึ่งนักเรียนสามารถประกอบได้นะครับอ่าโอเค จากนั้นนะครับเราเริ่มจากการต่อ เซลล์ไฟฟ้านะครับไปที่ รางถ่านนะครับ เราจะใช้เซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์ด้วยกัน ให้นักเรียนศึกษาในเอกสาร แลบนะครับเอกสารแลบที่สองเนาะเรื่องวงจรไฟฟ้า ก็จะเป็นการทบทวนในเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ทางไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องนะครับ สามารถเปิดอ่านได้ใน EduLearn นะครับแต่ตัวที่ต่อวงจรที่นักเรียนจะได้เขียนนะครับก็คืออยู่หน้าที่สี่ หน้าที่สี่ตัวนี้ ให้เรียนเขียนนะครับก็คือเขียนวิธีการทดลองนะวิธีการทดลองคือวิธีการต่อวงจรที่จะสาธิตต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ให้เขียนเป็นให้วาดรูปนะครับเป็นแผนภาพนะฮะแผนภาพก็คือเป็น จากภาพที่เราเห็นอย่างนี้นะครับวาดใส่ในนี้นะครับ แล้วก็วาดเป็นแผนผังแผนผังคือให้เราเปลี่ยนจากแผนภาพเนี่ยให้เป็นตัวสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับนะถ้าเป็นเซลล์ไฟฟ้านะครับมีสัญลักษณ์เป็นอย่างไรเซลล์ไฟฟ้าก็มีสัญลักษณ์ตามภาพที่เห็น นะครับถ้าเป็นสายไฟก็จะเป็นตัวนี้ถ้าเป็นสวิตช์นะครับแล้วก็เป็นหลอดไฟฟ้านะฮะซึ่งนักเรียน ทราบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับสิ่งที่จะให้นักเรียนทำก็คือให้เรียนต่อวงจรอย่างง่าย พอต่อเสร็จนะครับให้เรียนเรียบเรียงเป็นขั้นตอนอที่นักเรียนเข้าใจว่าขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับเขียนโดยละเอียดนะครับให้ใช้พื้นที่ช่องว่างนี้ให้ ให้คุ้มที่สุดนะครับพอเขียนวิธีขั้นตอนเสร็จนะครับก็ให้วาดเป็นแผนภาพที่เราต่อจริงนะวาดเซลล์ไฟฟ้าวาดฐานไฟฉายวาดหลอดไฟวาดสายไฟต่างๆวาดสวิตช์พวกนี้นะครับพอวาดเสร็จนะครับก็เมื่อกี้เป็นแผนภาพต่อไปเป็นแผนผังแผนผังก็คือเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากแผนภาพตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านั่นเองอ่ะโอเคนะครับเรามาเริ่มต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันเลยนะครับ แต่ละกลุ่มจะได้รับไปนะครับถ่านสามก้อนนะฮะหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์ด้วยกัน นะครับโดยพอต่อใส่เสร็จนะครับเราก็ใช้สายไฟ หนึ่งเส้นนะครับเชื่อม อ่าหนีบที่ หนีบที่ปลายขั้วบวกนะครับของ ถ่านไฟฉายก็คือสายไฟจะต่อมานะครับเราใช้สายไฟเป็นตัวนำไฟฟ้าในครั้งนี้นะครับต่อไปเราก็เอาสายไฟตัวนี้นะครับไปจิ้มใส่สวิตช์นะฮะไปหนีบใส่สวิตช์ไว้ ใช้สายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ ไปที่ คีบนะครับสวิตช์อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปที่ หลอดไฟนะครับหลอดไฟแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สายไฟเส้นสุดท้ายนะครับนะอีกหนึ่งเส้นนะ หนีบที่หลอดไฟอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ปากหนีบอีกด้านหนึ่งนะครับมาหนีบที่ ขั้วลบนะครับจะมีสายไฟต่อมาจากขั้วลบของ ของถ่านไฟฉายนะครับจากนั้นเราก็กดเปิดสวิตช์นะเห็นไหมครับสวิตช์เปิดละนะครับ ก็หลอดไฟก็จะสว่างเนาะอันนี้คือเป็น การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับเนาะไฟฟ้าก็จะไหลครบวงจรนะฮะทำให้หลอดไฟสว่างได้ ต่อไปนะครับสิ่งที่พอนักเรียนต่อเสร็จนะครับนักเรียนจะได้วาดนะ จะได้วาดแผนภาพชุดนี้แหละอ่าก็จะเริ่มจากวาดถ่านไฟฉายสามก้อนนะครับต่อกันนะมีสายไฟโยงมาที่สวิตช์นะครับ ต่อออกจากสวิตช์ไปที่หลอดไฟนะครับแล้วก็ออกจากหลอดไฟมาที่ขั้วลบนะอีกด้านหนึ่งของ เซลล์ไฟฟ้าหรือว่าถ่านไฟฉายนั่นเองนะครับตรงนี้ พอวาดเป็นแผนภาพเสร็จนะครับเราก็ให้แปลงจากแผนภาพตัวนี้เป็นในเรื่องของสัญลักษณ์อ่าก็คือเป็นแผนผังนะครับวาดเป็นสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งนักเรียนจะได้ดูภาพตัวอย่างต่อไปนี้นะครับตัวนี้จะเป็นภาพของ ห้องอื่นนะครับที่ทำมาแล้ว ยกตัวอย่างดังภาพนะครับ อพอนักเรียนนะครับวาดภาพเขียนวิธีการต่างๆวาดภาพนะครับวาดแผนผังเขียนวิธีการทดลอง อย่างละเอียดนะครับเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ส่งนะครับส่งตัว report นะครับหรือว่าตัวรายงานเนาะตัวรายงานผลการทดลองนะครับ คนที่ส่งเป็นกระดาษนะครับก็ไปส่งได้นะครับจุดเดิมนะฮะคนที่ส่งเป็นไฟล์นะครับก็ส่งใน EduLearn ได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ